เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ ดันตู้ <laughs> ดันประตูมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อยากออกแรงครับผมใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ โอ้โหอยากออกมาแรงแล้ว อะไรอย่างงี้นี่ โอ้ พอหายดีแล้วก็เล่นอะไรไม่รู้เรื่องนี่สุพรรษานี่ คุณพ่อจะให้ออกมาอยู่แต่รอพี่ฟิล์มก่อน คุณพ่อเปิดประตูไม่ทันเลยครับเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม มาดูอาการของน้องสุพรรษาวันนี้นะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็อยากออกมาแรงนะครับผม ถึงขั้นดันประตู <laughs> คุณพ่อจับไว้ไม่อยู่เลย คุณพ่อกลัวเขาออกมาแล้วเขาวิ่งนะครับผม เอาค่อยๆเดินมาทางนี้ลูก โอ้ยสุพรรษานี่เนาะ ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา ค่อยๆออกมาเน่ เฮ้ย ดัน โอ้ยดันประตูมา เอา ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้โห ดันตึงตั้งตึงตั้งห่วงพี่ฟิล์มแรงครับผม พี่ฟิล์ม หนูหายดีแล้วพี่ฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะคะ
ยังไม่เต็มร้อยนะครับผมประมาณ 60% เนาะ 60-70% นี่แหละ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ เดินก่อนเดินก่อนเดินใกล้ๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน นี่พี่ฟิล์มมานี่แล้ว เดินรอบใกล้ก่อนลูกเดินรอบใกล้ก่อนพักก่อนพักก่อน โอ้ ดันประตูออกมา ไม่ใช่อะไรนะครับผมยังไม่อยากให้เขา ดันออกมาเพราะว่ากลัวเขาวิ่งไปหาพี่ฟิล์มเมื่อกี้นะครับผม แต่คุณพ่อก็เปิดประตูไว้นี่แหละครับให้เขาออกมาเดินใกล้ๆนี่แหละ แต่เมื่อกี้เขาดูเหมือนว่าเขาจะ รีบแรงนะครับ ถ้างั้นก็เดิน หน้าบ้านนิดนึงมาลูกมา
มาสามา
พอได้อุ่นเครื่องหน่อยมา 60% นะครับตอนนี้ ยังไม่เต็มร้อย ยังอีกนิดนึงแต่ว่าก็เดินดีได้เยอะ ยังไม่ไปไกลนะคะคนเก่งค่ะ
เอ้ยเนาะ มาสา
มาค่ะมาค่ะเอากินหญ้าเหรอเอากินหญ้าก่อน อย่าเพิ่งพาน้องเดินเร็วค่ะ อัปเดตอาการหนูสานะครับวันนี้60 กว่าแล้วนะครับ60 กว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้จะเต็มร้อยแล้ว ยกขาได้เยอะเลย ถ้าเต็มร้อยก็วิ่งได้ทันทีแหละครับผม หวังว่า พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC นะครับ ที่เป็นห่วงหนูสาก็คงจะ หายกังวลใจบ้างนะครับผม หนูสาก็สบายดีนะครับ แต่ว่ายังไม่เต็มร้อยนะครับผม ถ้าเต็มร้อยก็คงจะ วิ่งเล่นกับพี่ฟิล์มได้เลยนะครับ มีเรียนไหมครับวันนี้
นี่ค่ะ
เรียนทุกวันเลยบ่
ก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ฮะ
เรียนจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์ อ๋อ
เอ้ย
อ่ะพาน้องออกมานี่
มาสามาแล้ว นิน สา สา สา
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สุพรรษาจะอยากเข้าคอกอีกไหมครับผม
สา
ดูเหมือนว่าสุพรรษานี้เมื่อวานนี้ไม่อยากเข้าพะเนียดนะครับไม่อยากเข้าคอกเลย ไปพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น พี่ฟิล์มไปแล้ว
มาแล้วสา สา
เรียกไม่มาง่ายๆนะครับทุกวันนี้
สา
เหมือนรู้นะครับว่า <laughs> พี่ฟิล์มจะพาเข้าพะเนียด แต่ตัวเองนี่ยังอยากจะวิ่งเที่ยวก่อน ไม่ได้ลูกไปไกลยังไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยเนาะ
ไปไกลยังไม่ได้ค่ะ
สามานี่มา มาเร็วมาเร็ว
ไปไปเดิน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 
มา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 
เดินค่ะเดินสุพรรษา ไปเข้าบ้าน เข้าตำแหน่งเดิม หนูยังเป็นคนป่วยอยู่ค่ะ ต้องรักษาตัวก่อนนะ มาเร็ว มาเร็วหนูสาเร็ว ดูเหมือนรู้ครับว่า พี่ฟิล์มจะพาเข้าพเนียดนะครับผม ทำท่าถอนหญ้าเฉยเลย
เออกำลังกินไม่ได้มาเร็ว มามามา สา
เฮ้ ฮะไม่เอาไม่เอา
มานี่มานี่
ถ้าพี่ฟิล์มทำเสียงเออเนี่ยน้องจะวิ่งหาเลยนะครับผม กรณีที่ถ้าสุพรรษานี่ไม่ฟังนะครับ แบบว่าเรียกไม่มาอะไรอย่างนี้เนี่ย
มา
ถ้าทำเสียงเออเนี่ยจะวิ่งไปหาเลย ทำเสียงเออแล้วก็ทำแบบเหมือนว่า ล้มนะครับ สุพรรษาก็จะวิ่งไป หาทันที เอาในลองนิดนึงสิ น้องไม่ฟังลองสิ <laughs> ฝ่าเบาๆเบาๆเบาๆไป เข้าพเนียดได้แล้ว หนูเข้าพเนียดได้แล้วค่ะคนเก่ง รักษาตัวก่อนช่วงนี้ วันนี้เข้าง่ายนะครับผม เมื่อวานนี้จะวิ่ง ไป ปิดประตูด้วย ไปเข้าไป เข้าไปก่อน
มามามากินหญ้ามาเร็ว
ดีมาก รักษาตัวก่อนลูก เดี๋ยวให้ 100% ก่อน กดพี่ฟิล์มใหญ่เลย ให้ 100% ก่อนนะ ไม่เอา
มามามา
พี่ฟิล์ม หนูอยากออกไปเที่ยวอีกแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็น
สา
แน่ทำไมหนู ดื้ออย่างนี้เนี่ยฮะ นี่ อย่าไปเล่นประตูเข้ามาบ้านก่อน เข้ามาปิดคลิปก่อนเร็ว เข้าปิดคลิปก่อน แน่ดูสิ
สาเอ้ย
ไม่ฟังไม่ฟัง โดนพี่ฟิล์มดุแล้วนี่ พี่ฟิล์มดุนะ คนป่วยทำไมดื้ออย่างนี้นี่
มามา
เข้ามาก่อน
มา มามามา
เข้ามาเข้ามาพักผ่อน แล้วเข้ามาปิดคลิป บอกพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC ก่อนเร็ว หนูจะหายดีแล้วเร็ว เนี่ย เอาฟิล์มไปอยู่ตรงนั้นสิ <laughs> ไม่ต้องแล้ว เอาหันมาปิดคลิปแล้วคนดี จะหายดีแล้วอ้าว
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
กลัวพี่ฟิล์ม
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีทับไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอารีบออกมาเร็ว ปิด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  เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร สุพรรษาเดี๋ยวปิดไม่ทันครับผม อี อะไรอย่างงี้ไหมโอ้ เอา โอ้ โอ้อะไรอย่างงี้ครับกลัวพี่ฟิล์มวิ่งหนี คุณพ่อเลยยอมเลยนี่ เอา โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาสุพรรษาเข้าพเนียดก่อนไปแล้ว ก่อนเร็ว ไม่เข้านั่นน่ะ ลองวนเลยนั่น
มาทางนี้ มาทางนี้มา
<laughs> ด้านนี้ หนูต้องรักษาตัวก่อนลูกโอ้ย ทำอะไรนั่นทำอะไรเอาออกมาฟิวมาก่อนเข้าไปใหม่ลูกเข้าไปใหม่เดี๋ยวพ่อจะปิดให้เอา
มาออกมา
วิ่งเข้าไป
เข้ามาเข้ามา
ก่อนก่อน โอเคเอา ปิดประตูก่อนนะครับ โอเค หนูต้องลอดช่องออกลูก โอ้ลอดออกแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ